สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง somchat fishing thailand ครับนักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้เข้าสู่ที่ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบห้าแล้วครับกับหมายอ่างภูไซครับ วันนี้มาคนเดียวครับวันนี้วันพระวันอาทิตย์ด้วยนะครับไม่รู้ปลาจะกินหรือเปล่าครับผมวันนี้นี้มาจุดเดิมครับหมายเดิมนะครับผม ที่ตกเมื่อวานไปนะครับเหยื่อก็อ่อยไปค่อนข้างเยอะนะครับผมเหยื่ออ่อยปลายสายนะครับผมเดี๋ยววันนี้ มาดูการขึ้นสายหน้าของ การตกหลิวนะครับระยะสามสิบเก้ากับสี่สิบห้าครับผมในสไตล์ somchat fishing ครับกับ balance แตะสองตะขอนะครับผม มาดูกันว่าขึ้นสายหน้ายังไงครับ การตกก็เหมือนทั่วๆไปครับผม ตั้งแปดตกสามตั้งแปดตกห้าตั้งเจ็ดตกสามอะไรประมาณนี้นะครับผมเสียดายไม่มีกล้องสองทุ่นนะครับก็เลย ไม่ได้ดูว่า เป็นแบบไหนครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูการขึ้นสายหน้าของผมว่าจะเป็นยังไงครับขึ้นครั้งเดียวสามารถตกได้ สามสี่ อย่างเลยนะครับผมว่าจะเป็นตกลอย balance แตะ ตะกั่วหนัก หรือว่าไม่ตายตะกั่ววิ่งหรือ balance แตะนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมวันนี้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับขอติดตามรับชมครับ สวัสดีครับน้านักตกปลาทุกๆท่านครับ วันนี้เราจะมาลง ชิงหลิวกันนะครับผมในระยะสามสิบเก้ากับสี่สิบห้านะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธี การขึ้นสายเมนกันเลยครับผมว่าผมตก balance กันไงครับผม balance แบบง่ายๆนะครับผม ตั้งที่ เจ็ดถึงแปด ข้อสีนะครับแล้วก็ตกที่ห้าข้อสีนะครับผม ประมาณนี้ครับผมประมาณ สามถึงห้า ข้อสีครับไปดูว่ามีวิธีการยังไงบ้างครับผมวันนี้นะครับผมผมใช้ทุ่นนะครับผมทุ่นสลิมนะครับผมนะทุ่นสลิมของน้าปาล์มนะครับผม อ่า เป็นทรงที่สามารถตกได้ทั้งไม้ตายนะครับผมแล้วก็ตกได้ทั้ง balance นะครับผมอ่าเป็นทุ่นของสลิมของน้าปาล์มนะครับผมสนใจสามารถสั่งซื้อสั่งจองได้ครับผมอ่าผ่านทางเฟซทางไลน์ผมก็ได้ครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่เเก้าเจ็ดเก้าหกศูนย์นะครับผม เป็นทุ่นสลิมหางตันนะครับผมสนใจสั่งได้นะครับผมโอ้ นี่มีระยะ body ยาว แปดถึงเก้า มิลเลยนะครับผมกี่ข้อสีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดข้อสีนะครับผมโอ้ใช้สำหรับงาน balance กับไม้ตายได้ดีเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูการขึ้นสายเมนกันเลยครับ การขึ้น สายเมนของผมนะครับผมจะใช้สองชิ่งนะครับผมอ่าสองชิ่งนะครับเส้นหนึ่งยาวสามสิบเซนนะครับผมตะขอจีนูของปักเขาให้นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับผมแล้วอีกเส้นนะครับตะขอสั้นนะครับยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับผม อ่า เนี่ยจะต้องยาวหน่อย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนโดยประมาณนะครับผมมาดู ส่วนตรงปลายสายชิ่งด้วยครับผมอาจจะมีอะไรบ้างครับหนึ่งมีลูกหมุนครับ ลูกเล็กที่สุดครับเบอร์เจ็ดหรือเบอร์แปดก็ได้นะครับแล้วมี stopper ลายหนึ่งตัวครับ ไว้กันกระแทกของ ตัว แกนทุ่นลอยนะครับผมแกนทุ่นตะกั่ววิ่งนะครับผมแล้วก็มีแกนตะกั่ววิ่ง หลังจากนั้นขึ้นมาก็มี stopper อีกตัวครับไว้ล็อก ตะกั่ววิ่งนะครับผม ถ้าตก balance เราก็ล็อกไว้ครับ ตกไม่ได้ตะกั่ววิ่งแล้วก็ หลุด stopper ขึ้นนะครับผมดังนั้นก็จะมีจาก ปลายสายชิ่งครับก็จะมีลูกหมุนหนึ่งตัว ครับ stopper หนึ่งตัว ก็มีแกนตะกั่ววิ่งหนึ่งตัวครับมี stopper อีกหนึ่งตัวครับหลังจากนั้น ลงมา ก็จะมี ตัว stopper อีกสองตัวนะครับผมไว้ล็อกทุ่นนะครับผม อ่า ลูดขึ้นไป มันจะมีสองตัวครับเผื่อทูดรุ่นเพื่อเพื่อทุ่นจะลูดนะครับผมประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลำดับจะลูดทุ่นขึ้นไปทีนะครับ อ่า มา น้ำตรงนี้ อ่างภูไซจะลึกหน่อยนะครับผม ดังนั้นเราจะต้องใช้ stopper สองตัวครับ บนสองล่างสามนะครับผม จะประมาณนี้ครับผม จากข้างล่างมาตรงที่ใส่ทุ่นก็จะมี stopper อีกสองตัวครับ แล้วมีตัวเสียบทุ่นแล้วบวกทุ่นนะครับทุ่นสลิมนะครับผม หางตันครับผมวันนี้แล้วมี stopper อีกสองตัวนะครับผม ตัวสำหรับตัวแรกนี่ไว้สำหรับล็อก ทุ่นนะครับแล้วอีกตัวสำหรับวัดระดับน้ำครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ดังนั้นถ้าโดยรวมแล้ว นะครับการขึ้นสายเมนนะครับไม่ว่าจะขึ้นตกแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ จากปลายสายมาครับเจอ stopper นะครับระดับน้ำหนึ่งตัวครับ ต่อมาก็จะเจอ ตัวล็อกทุ่นด้านบนอีกหนึ่งตัวครับ อาจจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่หลังจากนั้นตัวเสียบทุ่นครับแล้วตัว stopper อีกสองตัวล่างครับผม หลังจากนั้น มาท้ายสุดเลยนะครับ อุปสรรคค่อนข้างเยอะครับผม หลังจาก ตัวเสียบทุ่นตัวลูกทุ่นเรียบร้อยลงมาข้างล่างครับผมก็จะเป็นตัว stopper สำหรับล็อกตะกั่ววิ่งครับและตะกั่ววิ่งหนึ่งตัวและ stopper อีกหนึ่งตัวกันกระแทกครับผมแล้วลูกหมุนอีกหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็สายชิ่งยาวยี่สิบห้ากับ สามสิบเซนนะครับผมห่างกันที่ห้าเซนติเมตรขอตะขอสั้นตะขอยาวครับผม เดี๋ยวไป ตั้งที่แปดข้อสี่นะตรงนี้มีสิบเอ็ดข้อสี่นะครับผมแต่ถ้าจะตก เอาไว้สำหรับตกลอยก็ตั้งที่ body เลยนะครับผมจะตั้ง ตั้งตกเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะมาตั้งตกที่แปดข้อสี่ครับผมอ่าแล้วก็ตกที่ห้าข้อสี่นะครับผมเผื่อเหยื่อ หมดก็จะยกขึ้นนะครับผมอ่าอันนี้สำหรับตกหมายธรรมชาตินะครับผมอ่าปลาตะเพียนจะกินดีแล้วก็ไม่ค่อยระแวงครับเดี๋ยวไปคอยติดตามรับชมครับ นี่ครับ จากปลายสายครับผมอ่า ทำเป็นห่วงแบบนี้ stopper ล็อกหนึ่งตัวครับผมลงมาก็จะเป็นเกลียวนะครับผมอ่าสิบห้าเซนนะครับผม นี่ระยะสี่ห้านะครับผมเราชั่งทุ่นไว้เรียบร้อยครับ จริงแล้วถ้าเรายังไม่ได้เตรียมอะไรนะครับทำการชั่งทุ่นนะครับอ่า อยู่ที่ตอนนี้มันข้อสีผมใช้แบบสลิมครับสิบเอ็ดข้อสี่นะครับจริงๆผมจะ ตั้งไว้ที่สิบข้อสี่นะครับผมไว้สำหรับตกลอยนะครับผม ตอนนี้ผมชั่งทุ่นไว้ที่สิบเอ็ดข้อสี่นะครับแล้วจะตั้งตกที่ สามถึงห้า ข้อสี่นะครับ ครับเหยื่อนะครับ ครั้งแรกแล้วก็ ทำการจีบผงก่อนครับผม ครับ จีบจีบผงก้องใหญ่ๆครับผม หลังจากนั้นก็นวดนิ่มเม็ดหนึ่งครับ ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม อ่าเวลาการตกครั้งแรกนะครับเป็นการอ่อยปลายสายไปในตัวนะครับผม คอยเก้าสิบองศาครับ นะครับ กดสายให้จมครับ รอทุ่นลงครับผม แล้วก็วางคันครับ ลงไปปลากินเลยครับผม มาทำการตกกันเลยนะครับผม สี่ห้าครับผมสามเก้าทำเช่นเดียวกันครับ ใส่เหยื่อให้เม็ดเล็กที่สุดครับ เป็นเหยื่อนวดนิ่มนะครับ เอาแล้วครับผม มาแล้วครับผมตะเพียนตัวแรกครับตัวสวยๆครับ ยังไม่ตั้งครับถอยไปก่อนครับ โอ้โหตัวที่สองครับผม ตัวที่สามครับ ตัวที่สี่แล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับจับไหม
โอ้กินดียังไม่ตั้งตั้งทุ่นเลยเนี่ยกินหกเจ็ดตัวแล้วเนี่ย
ครับ
ตัวสวยๆก็ตัวเล็กสุดเนี่ย อืมอะไรแกก็ไม่เอามาเนาะ อ่าเนี่ยตัวสวยเนี่ยเล็กสุดละ
ครับ กำลังพอดีเลย
เมื่อวานยังไม่ถึงบ้านอ่ะหมดแล้วเจ็ดโลเอากลางทาง ลูกค้ายังไม่ได้ปลาเลยต้อง โอ้ ตั้งทุนยังไม่ได้เลย เนี่ยดูไซส์ดิ
อืมสวยๆอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องไกล
ฝั่งนู้นนานๆจะไซส์นี้
ถูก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 เนี่ยปัญหานะผมรู้ไปผมไปบ่อยอยู่ฝั่งโน้นโอ้ไม่ไหวแล้ว กินดีจริง
ใช่ผมเคยไปตั้งแต่ที่ว่าไปนั่งกับน้าชาติเนี่ย
อืม
กับไอ้น้าปามวันนั้น
อะไรแล้ว อืม อยากวัดทีด้วยอยากให้ข้าวฝั่งเลยนะ ทำไม่ได้ <laughs> กลัวมันหลุด <laughs> กะว่าวัดแล้วกระชากข้าวเลยนะ
ปากขาด
อันนั้นก็ไม่ลง โอ้สามเก้าเอาดี
ใช้สวยด้วย
พูดก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ไซส์ใหญ่ไซส์อะไร
สามหกไปแล้วไอ้สามเก้าผ่านแล้วนะ
อู้ เวนเลยคราวนี้
ขึ้นได้แล้วนะ ดึงคันไปอ่ะ
มันตกแก อ๋อ
มันมีสวิงเกี่ยวเลย
นี่สวิงเนี่ย โอ้ ว่าจะไม่อันนี้ เออเราไปยื้ออันนี้มัน
ยื้อจับคันนะ
เออ กลัวมันลากไปไง
อืม
ไม่อะไรหรอก เออ
ได้เล่นเลยทีนี้
เปียกหมดเลยทั้งบุหรี่ทั้งอะไร จบเลยคราวนี้ โอ้ ว่าแล้วเขาซัด ว่า ชิบหายเออ เอ้ายังอยู่อีกเหรอ โอ้โหตายแล้ว หาเลยคราวนี้ โอ้เข้ามุมปากบนเลยพี่ดู มันเอาอะไรกิน
มาดมเลยอะ
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
สามกว่านะสามหกก็แจ๋วแล้ว สามหกสามเออ
ใสสวยสามหก
กินดีสาม สามหกสามเก้าเนี่ยสายสวยเนี่ย
เริ่มมีไซแล้ว
ขอให้เป็นแบบนี้ทั้งวันเลยนะ เป็นเนื้อเป็นตนเลยเดี๋ยวก็จะหาว่าปลาเล็ก ยังคงเป็นตะเพียน อืม
ลอย ไอ้สวยอยู่
แค่เหงาไป แต่จะเหนื่อยหน่อย อืมเป็นไง
บอกจิ๊บจิ๊บลงเรื่อย
ลงมาเทสเหรอ แค่นี้ถึงกับดึงคันเลย ตอนนี้ก็มาถึงบ่ายสามกว่าๆแล้วก็จะถึงบ่ายสี่แล้วครับหน้าอ่างเก็บน้ำภูไซครับ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบห้าครับผมวันนี้มากับน้าแจ็คครับผม
ครับ
โอ้โห มาลุ้นกันทั้งวันครับทั้งฝนทั้ง ลมครับผมวันนี้ครับเพิ่งหยุดไปครับผมเดี๋ยวมาดูอีกสักชั่วโมงครับว่าผลประกอบการวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับผมว่าจะได้ปลารวมสักเท่าไหร่ครับผม วันนี้ลงสองระยะนะครับผม ลงสี่ห้านะครับกับสามเก้านะครับผมแล้วก็เสริมมาอีกตัวหนึ่งคือสามหกนะครับผมครั้งแรกสี่ห้า ตกลอยนะครับผมพอได้ตัวครับแต่ไม่ค่อยไหวครับขึ้นลมแรงครับก็เลยหยุดครับตอนนี้ก็มากิน ในสภาพปกติกินหน้าดินแล้วครับผมเดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงครับสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันครับผม โอ้ลงไปซัดเลย โอ้โห ไหลอย่างนี้ดิ อืม เผลอไม่ได้นะ เก็บร่มแล้วยาว อืมมันวิ่งอย่างนี้ดิ นะ งั้นก็เอาวะ กินยังไงวะเนี่ย ตา ครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับ ใน อี พี ที่สองร้อยห้าสิบห้าครับหน้าอ่างเก็บน้ำภูไซวันนี้มากับน้าแจ็คสองคนนะครับผมอ่าเดี๋ยวก็เราก็ ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านกันนะครับผมแล้วมาดูปลารวมกันครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติ ฟิชชิ่งครับผมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมหน้าอ่างเก็บน้ำภูไซในปีที่สองร้อยห้าสิบสี่ครับผมมากับทีมงานหลิวงบน้อยครับผมกับน้าแจ็คครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาดูปลารวมกันเลยครับผม ว่าได้ประมาณเท่าไหร่ครับผม
สู้นาซาได้เป็น
เสียดายช่วงฝนครับผม โอ้ได้พอสมควรครับผม โอ้ตัวสวยๆครับผมเดี๋ยวมาดูปลาผมบ้างครับผม
ได้ก็ได้
น้าแจ็ครบกวน ยกถ่ายตอนผมขึ้น
อืม
เยอะพอสมควรเดี๋ยวไปดูข้างบนครับผม
ครับ
เดี๋ยวเอาของตาแจ็คมาขึ้นมา ครับผมปลารวมวันนี้ครับผมหน้าอ่างเก็บน้ำภูไซครับได้พอๆกับ เมื่อวานครับผมโอ้ ท่านครับผมสองคนกับน้าแจ็คนะครับผม
สู้นาซาไม่ได้
นี่ครับผมโอ้เยอะพอสมควรครับ
ครับ
พอได้กินครับผมวันนี้ได้ค่ากับข้าวไปครับผมวันนี้ วันนี้ก็ได้พอๆ กับเมื่อวานครับผมหน้าอ่างเก็บน้ำภูไซก็น่าจะประมาณ สามสี่ โลนี่ครับผมไม่ค่อยเยอะครับเสียดายช่วงฝนตกครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะแจ็คนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้า
สวัสดีครับ
อี พี ต่อไปมาพบกันใหม่ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ลมทั้งฝนวันนี้